ลายนี้เป็นลายกล้วยไม้ป่านะคะ ลายจะเป็นดอกเล็กๆนะ สวยมากเลยค่ะ ก็ลูกค้าสั่งตัดนะ บอกว่าอยากได้สีบานเย็นนะคะ ตัดผ่าหน้าแล้วก็ติดโบนะคะ แบบนี้จะใส่แล้วดูไม่แก่น่ารักดีนะอ่าเราก็ผ่าขึ้นมาให้ประมาณเข่านะคะ เดินไม่ยากนะตัวนี้นะ ก็ ใครที่สั่งตัดตัวนี้มานะรอรับได้เลยก็มีใครที่อยากได้ผ้าก็มีสีโอรสสีชมพูสีฟ้า นะคะ แล้วก็ มีสีน้ำเงิน มีสีเหลือง มีสีแดงนะคะ ผ้าตัวนี้ยังมีหลาย ๆ สีผืนละร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะใครอยากได้ก็ เออเดี๋ยวไปดูสีท้ายคลิปดีกว่าว่ามีสีอะไรบ้างใครหาสี ออกครีมครีมเหลืองๆแล้วก็สี อ่าฟ้ายังมีนะคะยังมีร้อยหกสิบเก้าบาทผ้ากว้างสองเมตรนะคะโอเครอรับได้เลยนะคะใครที่สั่งตัดมา